อ่านว่าอะไรลองเลย
บิลลี่ฟุตบอล
บิลลี่ บิลลี่โอแกนยูไนเต็ด
เบิร์นเมาส์
ปากไม่พองหมดเหรอลูก
โอ้มือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย
เออเออ
เบาเบาเบา
กูขอสักครึ่งนาทีมึงช่วยปิดปากแป๊บนึงนะเอาแบบกูขอฟังไอ้เฟิร์นหน่อย
ถ้าพี่ไปดูบอลกับเพื่อนนะจะอมหูอมหูอมหูพี่
คนที่ได้ไปลุยกับเราต่อนะฮะได้แก่
มาถึงตรงนี้เราจะมาเขาเรียกว่าวัดพื้นฐานความรู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล
คือวันนี้เราจะมีโลโก้สโมสรพรีเมียร์ลีกทั้งหมด ยี่สิบ ทีม
อ่า
ก็คือ ยี่สิบ คนพอดีทุกคนต้องเล่นเหมือนกันขึ้นโลโก้มา
ครับ
ตอบมาว่าเป็นทีมอะไร
ให้เวลาสิบวิ
ถูก
สิบวินะฮะแต่ว่าเราจะมีการแบ่งข้างก่อน
นะฮะ ถูกต้อง
นะฮะแต่สำคัญก็คือถ้าอันนี้ใครแพ้
อ่า
ทีมนั้นจะต้องโดนลงโทษ
หัวหน้าทีมโดนปะ
คุณจะออกจะออกจากวงการไปเลย
ออกจากวงการเลย
ใช่
เราต้องทำขนาดนั้นเหรอ
ใช่ส่วนน้องๆทีมที่แพ้ของคุณจะต้องมาเป็นเมียผม
อ่า โอ้โหเพื่ออะไร
อืม
เพื่ออะไร
เดี๋ยวให้เลือกดีกว่า
<laughs> ได้
ว่าน้องๆจะเลือกไปอยู่ทีมไหน
อ่ะให้น้องๆเลือกเลย
เลือกลูก เรียบร้อยนะของพี่เล่นก่อนนะ
พี่เลือกก่อนนะ โอเคโอเคอ่ะมาเลยคนแรกของคุณใคร
คนแรกมาแป้งมา แป้งนี่อ่าอยู่นี่ลูก
นี่
โอ้
นับเลยนับเลยสิบวิ เซาท์แฮมป์ตัน
ถูกว่ะ เดี๋ยวนะ ขอหันไปดูหน้าก่อน ใครมีภูมิบ้างวะ โอ้โหสปายมาอยู่กูโอ้โหสปาย
สบายไง ปีศาจแดงไง
โอเค
แมนยูไง
เนี่ยตัวท็อปผมเลย ปั๊บนี่ อะไร
ไม่บอกได้ไงอะ
บอกอะไร
อะไร
นี่นี่อาตอบถูก
ไบตันอะไร
ไบตันเฉยๆบอกเข้าไป
ไม่เอาชื่อเต็ม
ไบตันยูไนเต็ด ไบตันโฮปนี่
ไบตันโฮปไหน ไบตันแอนด์โฮปเอาเบียนเพชรผู้ชื่อไม่เต็มแปะเออ
อันแรกอันแรก
หันหน้าให้กล้องนี่เนี่ยอ่า กูก็โง่
มาฟังพี่ฟังพี่
อ่าอันต่อไปนะ
อ่ะ
โมนา
ชิบหาย
เอายังพร้อมยัง
ไม่ห้ามบอกนะ
นับ
โมนามึงอ่านไม่ออกเหรออ่านว่าอะไรลองเลย
บิลลี่บิลลี่บิลลี่ฟุตบอล
บิลลี่โอแกนยูไนเต็ด อ่าทำไมอ่ะทำไมอ่ะ โอ้ย
อ๋อ โอเค หันให้กล้องดูด้วยอ่า
อ่ะเราไฟเลย
ห้ามพูดชื่อทีมนะบอกไว้ก่อนนะ
เก้าแปดเจ็ด
อะไรนะทีม
ชีเฟลชีเฟลชีเฟล
เซฟฟิลไหนอ่ะของจริงคือเชฟฟิลยูไนเต็ดอ่า
อ่า คุณทำคนของทีมผมแบบนี้นะ
ได้ได้แล้วไงอ่าเนี่ยช่วยช่วย
ทิ้งไว้ก่อนดิทิ้งไว้ก่อนดิ ไม่ใช่ หมายถึง
ก็บอกให้ทิ้งไว้ก่อน
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ที่แปะอยู่ คุณทำร้ายทีมของผมนะพี่ป๋องทีมพี่ป๋องเลือกมา
น้ำแข็ง
จึ๊กเอาแล้ว อะไรอะไรอย่าพูดดิ
เบิร์นเมาส์เบิร์นเมาส์
ปากไม่พองหมดเหรอลูก
เฉลยก่อนเฉลยหน่อย
บอลมัด
บอลมัด
อ่านี่คือบอลมัด
พี่ก็อยากติดมั้ง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 ช่วย ใจที่ช่วยที่ช่วยที่ช่วยไอ้ใจดำมึงนะ
ขอโทษ
ลามก
นี่
เอามีหยก
มามีโยกมา มามีโยกพร้อมนะ
ลงค่ะ คริสตัลพาเลซ
เย้ อ่าพี่เลือกมา
ฟิว สู้ๆนะฟิวนะ
หนึ่งสอง
เนี่ย
นิวคาสเซิล
เอ้ยเอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่งว่ะฟิวเก่งว่ะ
ไป รีบเลย
ไม่หมายถึงว่าออกไปเลย ตอบไม่ถูกนะเพราะไม่อยากแปะเลย
แปด
เย้
อะไรนะอะไรนะ
วัดฟอร์ดวัดฟอร์ดวัดปวดวัดฟอร์ดทำไมอ่ะไอ้ไปชอบห่อลิ้นอ่ะทำไมอ่ะวัดฟอร์ดทำไมอ่ะ
วู
อ่าถูกต้องโอเค
ว้า ของเรานิต้า
อ่ะ เอานะ
ค่ะ
ไป เอาแล้ว
อันนี้ยากอันนี้ยากยาก
เอาแล้ว
วูฟแฮมตัน
อะไรนะ
วูฟแฮมตัน
ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ไม่ใช่บวบนะ กูได้ฟังว่าเป็นบวบบอกกูได้ว่าบวบแทมตัน กูบวบทีมอะไรวะบวบ
เอาถูกก็ได้วะ
เอ๊ น้องแนน ให้นับอย่างเดียวนะ
โอเค
ห้ามช่วยนะห้ามนับ
โอเคโอเค
เลสเตอร์ซิตี้ค่ะ
นี่เป็นไงไม่ทันได้นับเลย
โอ้ยน้อง
อะไรก็ได้ค่ะพี่ไม่ต้องเลือกหรอกหนูเลือกตัวเอง
อ๋อ เลือกสิ
เฮ้ยอะไร
อดใจไม่ไหวว่ะ
ไอ้นี่เผลอไม่ได้
อดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหวจริงๆ
อ่านอริชค่ะ
อีกทีดิ
นอริชซิตี้ค่ะ
โอ้โหนี่เก่งว่ะ
นี่ขนาดไม่มีชื่อทีมนะ
ใช่อันนี้เก่งโอ้ อ่ากวางใหญ่
แหม เจตนาเรานี่นะ
ครั้งนี้เหรอวะ
พอไหมกวางใหญ่สู้ๆ
ห้ามช่วยนะโอ้โห ห้ามช่วยนะ
เก้าแปดเจ็ด
อันนี้ยากเฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
ไม่ยาก แอสตันวิลล่า
แอสตันวิลล่าโอเคมา แหม การแสดงเนาะเออใจไม่ได้อยากทำหรอกแต่ว่า แต่ในเมื่อน้องมันแอนมาขนาดเนี้ยก็ขอต้อง
เอ้ยเอ้ย
เบาเบาเบา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เอากลัวไม่ balance เหรอ
เอ้ยโอ้โหโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องเอ้ยแอสตันวิลล่าจะให้จำไว้ไงแอสตันวิลล่าเอ้ย
อ้าวฝั่งพี่ฝั่งพี่
เอาเอาแบบมาโอเคครับครู
พร้อมไหม ไม่เอาเรียบร้อย
ไม่ยาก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 ไก่อะไก่อย่าบอกนะห้ามบอกนะห้ามบอกนะห้ามบอกห้ามบอก
เรียบร้อย ไม่ได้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 
ไก่ใช่ไหม
ไก่ อะไรอะไร เฮ้ยมันไม่ใช่เมืองทอง
เอออุปาก
ใจคอมันทำด้วยอะไร โอ้ยแจ็คทำไมน้ำเยอะจริงวะน่ะ
หลายวันนะพี่
เออเบาๆเอ
แหม
อใครก็ใครก็อ่า
อ่ะพี่ป๋อง
ไปเลยอ่ะโอ้ยตัวนี้ตัวท็อปเลยว่ายน้ำกูจำได้
ไอ้นี่พอไหม
เสียงมันห้าวกู
เอเวอร์ตัน
หก
เลยค่ะโค้ชคือความหวังของทีมค่ะ
ไป
แมนแมนเชสเตอร์ซิตี้
เอ๊ เก่งมากพอพอเก่งมาก
เอานะ ไป ตรงตรงตัวเลย
เวสต์แฮมยูไนเต็ด
ได้
ไม่นะ
ก็ได้เวสต์แฮมมาใหม่อ่ะ
เดี๋ยวนะเวสแฮม
สำเนียงอังกฤษแท้ๆอ่ะก็ถือว่าถูกอ่ะเอาเวสต์แฮมมาใหม่อ่ะ
ของเราหมานี่นี่โอ้โหนี่นี่คุยกับหมาเออคุยกับหมากูเป็นไงเนี่ย มุ้ยคุยกับหมาให้มุ้ยคุยกับหมา
มามามา
มุ้ยสู้เว้ย
ไป
เอ๊ สองในสาม
โอเคโอเค
อ่าแพ้นี่คือกินหมดเลยนะ
ยิง
ชกเอ เอ เอ อีกเป้าเดียวอีกเป้าเดียวอีกเป้าเดียว อีกเป้าเดียว
เฮ้ยเอาภาพเอาเอาภาพเปล่า
อ่า
เอาภาพเสมอก่อน
อ๋อภาพเสมอแล้วมา
เออเอาภาพเสมอก่อน
วัดดวงเนี่ยเหรอเสมอแล้ววัดดวงเนี่ยเหรอคนที่ดูตื่นเต้นเงี้ย
ผมออกค้อน
ออกคอนะ
ผมออกค้อน
พี่ต้องออกกรรไกร
อ่าใช่ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง ชุบชุบ ทำไมเราไม่คนอย่างเงี้ย กล้วยก่อนกล้วยก่อนกล้วยก่อน
พวกเรายืนดูพวกเรายืนดูพวกเรายืนดู
お前はもう死んでいる。
กำไป
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว บอกเลยนะพี่แจ๊คสังเกตไหมว่าผู้ชายอย่างเราเนี่ยนะเราชอบไปดูบอลนอกบ้าน
ครับ คือชอบดูกับเพื่อน
มันสนุกไง
ก็มันได้ดื่มได้สังสรรค์ได้ปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ด้วยไง
คราวนี้เราจะต้องมาหาสาวๆ
อืม
นะที่สามารถจะใช้เสน่ห์
อืม
มัดใจ
ดึงดูดเราไม่ให้เราออกไปดูบอลนอกบ้าน
อืม ถูกต้องเออ
กฎกติกายังไงดี
ผัดกันเลย
คือสมมุติพี่นั่งนี่
พี่เริ่มมาสอง
สองคน
อ่า
แล้วสลับกัน
สลับกันมาพร้อม
ลุยใครจะเริ่มก่อนดี
อ่า พี่แจ๊คก่อนเลย
อ่าได้
อ่าพี่นั่งนี่นะ
ครับ
พี่แจ๊คเริ่มมาเลยสองคน
อ่าได้
ซ้ายขวา
เอากวางเล็กกวางใหญ่แล้วกันมากวางใหญ่เดี๋ยวพี่ขอออกไปดูบอลกับเพื่อนได้ไหม
อืมพี่ดูกับหนูก็ได้
แต่พี่อยากไปดูกับเพื่อนนะนัดเพื่อนไปแล้วไง
อืม
อืม
กับหนูนะ
โดนอ่ะกวาง มันมันโดนไงเออแต่เราพี่ไปดูกับเพื่อนไม่ได้เหรอสนุกสนานไง
พี่ก็เอาเพื่อนมานั่งที่นี่เลยก็ได้
โอ้ยเพื่อนมาเจอกวางงี้ก็ไม่ได้ดูบอลนะ
พี่อยู่กับหนูดีกว่าเนี่ยจะไปดูทำไม
ก็ไอพี่อยู่กับใคร
ค่ะอยู่กับหนู
อยู่กับกวางใหญ่หรือว่ากวางเล็ก
ก็แล้วแต่พี่พี่เลือกมาเลย
จ้า
เอาเป็นว่าเราแฮมเบอร์เกอร์ไหม เอาเอาเอาเป็นว่าเราแฮมเบอร์เกอร์ไหมเดี๋ยวพี่โปะชีสให้ อ่าโอเคหมดเวลาอ่าขอบคุณครับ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  ก็ได้อยู่นะก็แบบนี้ผมก็ไม่ไปดูนะใครจะไปสองด้วย
นี่คือพี่บอกเลยนะว่าพี่จะไปดูบอลนอกบ้าน
ไม่ได้
เดี๋ยวนะคะทั้งมีโยทั้งแอนฟังพี่ก่อนนะคะว่า จะทำยังไงเราจะมีเสน่ห์มัดใจพี่ยังไงไม่ให้พี่ไปดูบอลนอกบ้านไหนลองพูดกับพี่สิวะ
หน้าหนูอยู่นี่ค่ะหน้าหนูอยู่นี่พี่
แอนลองบอกพี่สิเรามีอะไรดี
เพื่อนขึ้นพี่ไหมคะ
ฮะฮะฮะขึ้นขึ้นขึ้นอะไรคะ
ปรับขึ้นมาดูเป็นเพื่อนอ่า
อ๋อ ดูบนเตียงนี่เหรอ
ใช่จะดูที่ไหน
ไม่แต่พี่ว่าดูกับเพื่อนมันสนุกกว่ามันได้เฮมันชนแก้วเอ้ยอย่างเงี้ยนึกออกไหม
พี่ป๋องหนูมีท่าเฮเยอะมาก อยู่กับหนูจะเฮให้ลั่นทั้งคืนเลยเอาจริง
เนี่ยพี่ขอดูท่าเฮนิดนึงสมมติว่าโมซาลาห์ยิงเข้า
โมซาลายิงเข้าเย้ ค่ะประมาณนี้
อื
ก็แบบวันนี้แค่น้ำจิ้ม
มเรามีเสน่ห์อะไรมามัดใจพี่บ้าง
นั่งดูมันไม่ทำมันไม่สนุกเท่านอนดูนะคะ ลองไหมคะ
ลอง ลองลองได้เหรอแต่ไอ
ลองดูบอลกับหนูไหมคะ
อ๋ อเอางี้พี่จะไม่ไปดูบอลนอกบ้านแต่พี่ขอ
ขออะไรคะ
ดมผมได้ไหม
ท่านฮะหมดเวลาแล้วครับท่าน
มึงจะเรียกหมดเวลาไปไหนแล้ว
หมดเวลาท่านผมจับเวลาอยู่ท่าน
กูกูจะดมผมอยู่แล้ว
ฮะ
โอ้โหหมดเวลาแล้วเหรอโอ้ยโอเคขอบคุณครับครับเออ
หมดเวลาท่าน หมดเวลาท่าน เอลิกับลิมเมยเดี๋ยวพี่จะต้องออกไปดูบอลนะ
ไม่อยากให้ไปอ่ะ
ทำไมล่ะทำไมไม่อยากให้ไป
รถติดกว่าจะกลับมาอีก
ไม่เป็นไรพี่เดินไป
เดี๋ยวดูเสร็จแล้วหนูพาไปว่ายน้ำเลยนะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหบอลแพ้กูคงมีอารมณ์ไปว่ายน้ำหรอก
ถึงหนูจะไม่มีนมแต่หนูก็ทำให้พี่ขมคอ
อ่าลิมเมย
ค่ะ
อ่ายังไงดียังไง
ถ้าพี่จะไปดูบอลกับเพื่อน
อ่า
หนูจะเข้าไปสิงในเสาแล้วจะไม่ออกมาอีกเลย
โอ้โห
พี่จะไม่ได้เห็นหนูอีก
แล้วพี่เหงาเลยทีนี้
ใช่
ลำพังหนูยืนนอกเสาหนูก็คุยกับพี่เยอะแล้วนะ
แล้วมันมีน้ำมันพาย
อะไร
โอเคหมดเวลา
เอาละเอาละเอาละโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องกลัว
ไปไหนเหรอคะจะไปไหน
เขินอะไรคะ จะไปไห
ไม่ต้องไปหรอกโอ้ย
น อยากไป
นี่เดี๋ยวหนูให้ไปดูกับเพื่อนได้นะแต่ว่าถ้าไปดูกับเพื่อนอะแมตช์สุดท้ายมันจะไม่ได้เก็บดอกเก็บดอก
เอ้
พี่ต้องมาเก็บดอกกับ
ย
เอ
หนู
เอ
อ้เนี่ยคนละดอกสองดอก
ย พี่ว่าดูแค่นี้มันไม่สนุกไงอ่ะ
พี่ถ้าพี่ไปดู
โอ้ย
บอลกับเพื่อนนะจะอมหูอมหูอมหูพี่
ท่านฮะ สักขอไปลองนอกได้ไหม สักกลัวโดนรวบไปด้วยฮะท่าน
หยอกหยอกหยอก
อันนี้พี่แบบว่านอนดูกินป๊อปคอร์นหนูก็แบบ
อุ้ยพี่นอนดูได้เหรออุ้ยขอเออขออนุญาตขออนุญาตเออก็ดีให้สบายนะ
นอนได้ คอร์นอย่างนี้อะสมมติถังป๊อปคอร์นมาอ่าโอเค
เออเอา
พี่คะเป็นชนะบอลชนะบอลชนะ
เอ้ยบอลชนะบอลชนะบอลชนะโอ้โอ้โอ้ยเฮ้ เอ้ยก็อ๋อดีใจดีใจโอ้ยโอ้ยดีใจดีใจโอ้ยดีใจดีใจโอ้ยดีใจด้วยกัน ดีใจด้วยกัน
สรุปไม่ไปแล้วเนาะอยู่กับหนู้
โอ
ไม่ได้ไปนอน
เนาะ
โอ้
อยู่กับหนูแหละ
ยไปแล้ว
ท่านครับ
อ่ะอ่ะ
หมดเวลาครับท่าน หมดเวลา
เอาเหรอหมดเวลาแล้วเหรออ่ะขอบคุณจ้ะ
ใช่ใช่หมดเวลาท่าน ไอ้ต้า
ค่ะ
พี่จะไปดูบอลแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
หนูเช็คตารางบอลแล้ววันนี้
มันเตะสามทุ่ม
มันมีสามทุ่มก็สามทุ่มสี่ก็ดูที่นี่
สามทุ่มสามทุ่ม
ไม่ก็นัดเพื่อนไปแล้วไง
ก็ได้ นัดเพื่อนก็ช่างเพื่อน
ต้องดูที่นี่เท่านั้น
พี่ถ้าพี่ไปดูข้างนอกอ่ะมันไม่มีอะไรข้างๆอย่างนี้นะ
อะไร อืม อ๋อแล้วนวดเรานวดเป็นหรือเปล่าเรานวดเป็นหรือเปล่า
เป็นสิหนูนวดได้ทุกส่วนแหละพี่ดู
อ่าลองเอาลอง ลองเอาแล้วเอาแล้ว
ดูก็ได้หนูนวดได้หมดแหละเนี่ยตรงนี้ก็นวดได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูโดนแล้ว กูโดนแล้วใช่แล้ว
เนี่ย
ใช่แล้วล่ะนั่นไง
เออ
เอาแล้วไอ้เหี้ยกูปิวอีกแล้วเดี๋ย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 วไอ้เหี้ย อ่าเตาะไปใต้ไข่กูแล้วเมื่อกี้ ลิต้า มึงก็ไม่ต้องล้วงลึกดิ
หมดเวลา
ไอ้โค้ง
พอดีว่าจะไปดูบอลนอกบ้านถ้าจะดูที่นี่มันก็ต้องมีอะไรมามัดใจพี่หน่อยสิวะ
เอาเชือกไหมล่ะ
ไอ้ตัวนี้อยู่คณะไหนวะ
เชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ไม่ได้มัดใจอย่างนั้นสิออฟแอฟมาเอาดีๆมันมีอะไรแบบทำให้แบบพี่ไม่อยากไปดูบอลนอกบ้านไหม
น่าดูกว่าบอลอีก
เออเนี่ย
รู้
น้อง
น้อง
พี่ลองดูดี
พี่ดมผมได้ไหม พี่อยากดมผมพี่โรคจิต
หมดเวลาครับท่าน
อะไรวะกูยังไม่ดมเลย พี่ขอดมผมหน่อยพี่อยากดมผมพี่อยากดม
ไม่ดมจักรแลใช่ไหม
เอาไหมสักหน่อย
ไม่อันนี้อันนั้นนิกกี้แมวพี่แมวโอ้จะจักรแลพี่แมวพี่ดมแค่ผมพอแล้ว พี่ขอดมหัวนะ
โอ้ดีนะหนูเพิ่งสระ
โอ้ย
พี่เล่าให้หนูฟังก่อนพี่เล่าให้หนูฟังก่อนข้างนอกบ้านมีอะไรดี
มันก็มีบอลมีเพื่อนมี
เดี๋ยวหนูซื้อบอลมาให้พี่ก็ได้พี่อยากได้กี่ลูกอ่ะสิบสองลูกก็ได้หนูซื้อมาให้
กูไม่ได้อยากได้ลูกบอลแต่กูอยากไปดูบอลมันเฮฮาดี
บอลไงหนูก็ซื้อลูกบอลมาให้แล้วพี่จะไม่ให้ดูได้ไง
โอ้พี่คุยไม่รู้เรื่องแล้วมาโทษที พี่งงหมดแล้วฮะ
ใจเย็นท่าน
พี่งงหมดแล้วพี่ปวดหัวแล้วจ๊ะ
รายการแม่งยังไม่ออนเลย
ตัว
ปิ้วแต่ยังไม่ออน
ตัวหอมจังเลยอ่ะ
ท่านหมดเวลาครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูไม่ได้พูดเลย
ไอ้เฟิร์นยังไม่ได้พูดอะไรสักแอะเลย
ก็ก็ปล่อยให้อีนั่นไปดูบอลอยู่นั่นน่ะ เราก็ไม่แทรกเข้าไป
เดี๋ยวนะกูขอสักครึ่งนาทีมึงช่วยปิดปากแป๊บนึงนะเอาแบบ กูขอฟังไอ้เฟิร์นหน่อย
อ่าโอเคผมต่อเวลาครับ
ต่อเวลานะเฟิร์นอย่าพูดพูด
ให้หนูให้น้องพูดหนูให้น้องพูด
เฟิร์นพูดสิลูก
อย่าไปเลยนะ
ไม่ได้ยินเลย
อย่าไปเลย
นิดนึง
อย่าไปเลย
อีกนิดนึง
อย่าไปเลย จะเข้าหูเลยตอนนี้
ไม่ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้โอ้ไม่ไป
แม่พอท่านถูกใจท่านไม่ปล่อยเลย ท่านถูกใจท่านไม่ปล่อยเลย แนนเดี๋ยวพี่ไปดูบอลนะ
โอ้ยที่รักจะไปดูกับใครอ่ะ
พี่ป๋องไงไปดูกับพี่ป๋อง
พี่ป๋องเหรอไปดูบอลหรือไปดูอะไรเนี่ย
ไปดูบอล
ดูกับหนูนะอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่รอฟังสปายสปายหาวลูก สปายหาวแล้ว
ไม่ได้หาว
พี่ไปดูบอลกับพี่ป๋องนะ
ไม่ไปไปทำไมหรอซื้อนักฟุตบอลมาให้แล้ว
ซื้อนักฟุตบอลมาให้
ใช่
พูดอะไรเราอะ ซื้อนักฟุตบอลเลยเหรอเราถึงขั้นซื้อนักฟุตบอลให้พี่แล้วเหรอ สปายเอาดีๆซื้อทีมด้วยเอามึงหนักก็ซื้อนักฟุตบอลอีกแนนอะแนนนวดได้ไหม
ๆซื้อทีมไง
ได้สิคะอยากให้นวดส่วนไหนอะคะ
แม่แนนชวนให้คิดจริงๆเลยเชียว
เรื่องการบริการเนี่ยหนูถนัด
อ๋อเพราะแนนเคยเป็นแอร์นี่ใช่ไหมอ๋อเครื่องแบบทิ้งไปยัง
ยังเลยค่ะ ก็ถ้าพี่อยู่ดูกับหนูอ่ะพี่จะได้ถูกเห็นหนูในเครื่องแบบด้วยนะ
อ๋อเหรอสปายมีเครื่องแบบไหม
เป็นชุดสปอร์ตแบบบิกินี่อะไรอย่างเงี้ย
บิกินี่เลยเหรอ มันมันมีแล้วมีลวดลายมีอะไรที่แบบ
ปีนหมดเวลาครับ หมดเวลาครับหมดเวลาครับ
คุยกับสปายกำลังซักไซไล่เลียงโอเคอะอยู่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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค คือพี่จะว่าไปดูบอลข้างนอกอ่ะ คือพี่รู้สึกว่าบอลข้างนอกมันน่าดูกว่าเราสองคนเข้าใจไหม
พี่ป๋องจะไปที่ไหนไปกับใครไปเมื่อไหร่แล้วก็กลับกี่โมง
โอ้โหมึงถามพี่กับเมียกูอีก <laughs> ขอฟังเหตุผลจากจากโฮปก่อนนะ
แต่ทำไมพี่ถึงอยากไปดูนอกบ้านมันมีเหตุผลอะไรพี่ถึงอยากไปดู
ก็ข้างนอกมันมีผู้หญิงคอยชงเหล้าคอยนั่งคอย
แล้วพี่คิดว่าโฮปทำไม่ได้เหรอแบบนั้นน่ะ
ก็คิดว่าทำไม่ได้หรอก
ก็ต้องรู้สิว่าโฮปทำได้
ขออีกครั้งได้ไหม
เอ้ยทำไมกูไม่เลือกตัวแบบนี้นะ
เอาเอาผมปัดเอาได้ไหมเออ
ทำได้อยู่แล้ว
เอาโอเคอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้ มองไม่ถนัดเมื่อยเมื่อยก้นคราวนี้จะมาฟังฟิลบ้าง
โอเค
ฟิลบอกมาสิว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้พี่ไปไปดูบอลนอกบ้าน
เดี๋ยวหนูพาไปกินข้าวต้มข้าวต้มเดี๋ยวจง
เฮ้ยเขาต้มร้านเดอะช็อคเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยเจ้าของร้านเขาก็สนิทกับพี่นะ
เขาบอกใครกินก็ร้องร้องหมดเลย
ร้องว่าอร่อย
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้อยากไปกินร้านอื่น
แล้วลองแบบสั่งสั่งแบบข้างๆหูพี่ซิเขาเบาๆสิ
ผักบุ้ง
ทางหลังเขาสิ
กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
หมดเวลาครับท่าน
อะไรวะ เอาแล้วสายขึ้นทำไมอ่ะ
คือแล้วหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาหมดเวลามันสายขึ้นเลยเหรอ
หมดเวลาแล้วก็เวลาน้องเป็นเงินเป็นทอง พี่จะไปดูบอลแล้วนะ
เอาด้วยเออ
แป้งอย่ามาห้ามพี่อย่ามา ใช่ เออ ไม่แต่อยู่กับอยู่กับแป้งพี่ก็แบบมันก็เบื่ออยากไปดูบอลข้างนอก
พี่เบื่อแฟนตัวเองเหรอ
ก็มีบ้างนะ ได้ไหม
เดี๋ยวหนูเห่าให้ฟัง
อะไรนะเห่าให้ฟังโอ้มึงตามมาเห่ากูถึงนี่ มีอะไรแบบโชว์ให้พี่ดูที่แบบ
เกียก็ว่าจะทำให้ดูแต่เห็นดื้อๆเลย
ถ้าโชว์ถูกใจก็อยู่เลย
อ๋อต้องถูกใจด้วยเหรอ
เอามันก็ต้อง
ต้องแลกกันหน่อยดี
เหรอพี่ก็พร้อมแลกอยู่แล้วนะ พี่ก็อยากอยู่กับทั้งมุ้ยทั้งแป้งแหละแต่ว่าก็นัดเพื่อนเขาไปแล้ว
จะให้ใช้ไม้อ่อนจะให้ใช้ไม้แข็ง
เราจากไม้แข็งเลยก็ได้แป้งเอ้ย
ถ้าอย่างนี้ก็จะอยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะ
ก็อยู่แล้วล่ะ
เออก็จบแล้วล่ะ
หมดเวลา โอ้จะหอมอยู่แล้วพอดีเลย พี่บอกเลยว่า พี่ไม่ไปดีกว่า เฮ้ย
เราต้องไป
พี่ไปดูบอลนอกบ้านอะไรมาห้ามพี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าข้างนอกบรรยากาศไม่ดีกว่านี้
หนูเชียร์เป็นเพื่อนพี่ได้นะ
มันจะเชียร์ยังไงล่ะเราดูบอลก็ไม่เป็นน่ะคือสองคนช่วยแบบเต้นแล้วแบบคอเคลียร์กันได้ไหมพี่อยากแบบเต้นแบบคอเคลียร์กันได้ไหมพี่อยากเห็นน่ะแบบเออยืนเต้นสองคนแต่นัวเนียกันนะสองคนนัวเนียกันน่ะพี่ชอบดูพี่ชอบดูเออให้มันดูแบบมีอารมณ์เออนี่ เออมีอารมณ์ร่วมหน่อยเออหันหน้าลงกล้องด้วยเออ นี่เออสองคนกอดกันเออนี่เออโอ้ก็ได้เออนี่ก็ใช้ได้นะ เออนี่ก็โอเคนะเออ
ไหมไปข้างนอกไม่สนุก
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าอยู่กับหนูดีกว่า
เออก็โอเคพี่ก็เข้าใจอ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นคงไม่ไปไหนแล้วว่าพี่คงอยู่ที่นี่
ท่านครับหมดเวลาครับ
โอ้ยมึงเนี่ยเฮ้ยโอ้ขอบคุณใจแดก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากบอกเลยนะว่าเป็นนาทีที่ผมไม่อยาก ไม่อยากเลือกคือทั้งวันพอมันอยู่กับน้องๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราเริ่มคุ้นเคยเนี่ยเราเริ่มสนิทนะ
อืม ครับ
นะฮะแต่เมื่อมันจะต้องมีการตัดสิน
มันเป็นเกมนะ
นะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีสิบรายชื่อที่เข้ารอบเรียบร้อยคนที่ได้ไปลุยกับเราต่อนะฮะได้แก่
ครับ อืม
น้องแป้งครับ คนที่สองน้องโมนาครับ
โมนา
คนที่สามน้อง แอน
อ่า
คนที่สี่ น้องโฮปครับ คนที่ห้า น้องมุ้ยครับ คนที่หก น้องหมี่หยกครับ คนที่เจ็ดน้อง กวางใหญ่ครับ คนที่แปดน้องเฟิร์นครับ คนที่เก้านะครับ น้องเอริครับ คนสุดท้ายนะครับที่จะผ่านเข้ารอบไปลุยไปสนุกกับเราต่อนะครับได้แก่ น้องริมเมยครับ ก็เดี๋ยวเราน่าจะมีกิจกรรมแบบนี้อีกเรื่อยๆนะก็เดี๋ยวจะชวนน้องๆมาสนุกกันอีกนะ
อืม ครับผมก็คงฝากน้องๆไว้นะฮะเหล่าบรรดา Angel of Soccer ทั้งหลายว่าไปพยายามศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะให้มันเยอะขึ้นบางคนมีอยู่แล้วบางคนอาจจะยังไม่มีเลยนะหรือบางคนอาจจะมีประมาณนึงลองดู
อืม ครับ เอาวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเราทั้งสิบคนสิบสองคนขออนุญาตลาไปก่อนกันแล้วกัน
อืม ครับ ครับผม
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเย้
เอาละตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามของแอนฟิลด์ค่ะ เจ้าบ้านก็เป็นลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะเคลียร์มาแล้วมาที่แฮนโดค่ะนะคะ ต่อไปที่ฟาบินโยเปิดมาค่ะ
บายาว ยิงยาวค่ะ ยิง
เฮ้ยไม่ได้นะไวนาดุมคุณจะได้ใบแดงไม่ได้
เดี๋ยว
ขอชนะได้ไหม
มันต้องมีอะไรมาแลกอะดิ
คือไอ้ตัวนี้เรื่องหัวหมอนะไอ้ตัวนี้แม่งหัวหมอนะ
ต้องมีอะไรมาแลก
อ้าว อ้าวจบเลยเหรอจบเลยเหรอ
จบเลยพ่อ
โอ้ sexy จังเลยอ่ะ โอ้ โอ้ โหไม่เบา